เล็งไว้แล้วมีของกินในใจแล้วครับเดี๋ยวเราค่อยวนกลับไปซื้อตอนนี้เราขอมา มาฝอยก่อนนะ มาขายทุกวันปะต้องอยู่ในกล้องเราครับ ก็จะมาแวะร้านลุงประจำใช่ไหมอ่านานนโฆษณาร้านลุงด้วย คือเห็นยืนมุงกันขนาดนี้ครับว่ามันมีอะไรพิเศษที่น่าชวนชิมบ้าง
เป็นกระเพาะปลาแท้ค่ะ
โอ้ แล้วข้างบนล่ะครับเนี่ยไส้หนักหน่อยนะข้างบนนะ สิบบาทไข่เค็มแบบว่าเน้นๆเลย พับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเจ้าของร้านมาเองนะครับ มันหอมมากครับหอมอร่อย หอยแมงภู่ มีดีที่น้ำจิ้มใช่ไหมเดินมาชักกระหายน้ำมาเจอร้านนี้กาแฟโบราณโอเลี้ยงยกล้อวิเชียรไส้กรอกสุกทั่วนะครับแผ่นฟอยล์ก็ได้เนี่ย ดูจากลูกค้าสิครับ
แล้ว
ขายดีเพราะว่าวันนี้เป็นเป็นช่วงสิ้นเดือนคนเดินเยอะมาก
ก็เอามาถ้าหมดก็หมดเลย
น้ำขวดขายเท่าไหร่ครับ
ขวดละสิบบาทค่ะ
ราคาก็ตามท้องตลาดเนาะ มาขายทุกวันปะ ต้องอยู่ในกล้องเราครับ อันนี้คือถ้าเป็นโซนโซนอาหารจริงๆคืออยู่ตรงไหนครับ
แถบนี้เลย
หิวน้ำก็เลยมาแวะซื้ออ่ะเอาน้ำนี้สักหนึ่งขวดแล้วกันนะครับสิบบาทครับ อาหารมันจะยาวตั้งแต่ตรงปากทางเข้ามาแล้วก็มีเวิ้งที่เป็นต้นไม้หน้าโบสถ์นะครับแล้วก็ยาวไปถึงตรงนี้ที่เดินไปหลังวัด จะมีอาหารสองฝั่งทางหมดเลย ลูกค้าเยอะมากครับเดี๋ยวนะเขาขายอะไรกันเราไปดูก่อน โอ้มีดาราด้วยไม่กลัวกล้องครับ <laughs> สงสัยจะมาเดินบ่อยนะครับ ขนมโตเกียวใหม่ๆร้อนๆเลย นี่โอ้เด็กๆชอบมาเดินมาเดินบ่อยไหมหนู เราก็จะมาแวะร้านลุงประจำใช่ไหมอ่านานนโฆษณาร้านลุงด้วย เป็นขนมโตเกียวครับยืนมุงกันขนาดนี้ครับ ไส้ปูองปูอัด อ่า อ่ะโอเคเราจะไปดูโซนอาหารกันจริงๆนะทีนี้ครับเดี๋ยวไปตามไปชมกันครับ จุด center ของโซน อาหารนะครับอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าทางเข้ามาจะเป็นเห็นไหมครับ จะมีซุ้มประตูเข้ามาครับ หลักเลยก็จะอยู่ตรงที่เราเห็นด้านหน้าครับด้านซ้ายมือครับจะเป็นใต้ต้นไม้ตรงนี้ครับบรรยากาศดีแล้วก็อาหารเยอะหลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็ตรงทางเดินตรงนี้ครับก็จะขายสองข้างทางเลยครับ ไปถึงนี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยมาดูฝั่งทางนั้น เดินไปถึงตรงสุดทางที่บริเวณที่เรียกว่าโซน สวนและสัตว์เลี้ยงก็จะมีสองข้างทางขายอาหารตลอด จะปนๆไปกับเสื้อผ้านะครับแต่อาหารนี่เยอะมากครับ ไปถึงตรงประตูหลังวัดออกไปก็จะมีโซนอาหารอีก คือร้านค้านี่นับเป็นไม่รู้กี่ร้อยนะครับเยอะมาก อ่ารวมถึงตรงนี้ ก็จะเดินไปแถบนี้จนออกไปถึงทางประตูทางออกทางเข้ามานะครับ อ่างั้นนำเสนอนิดนึงว่ามันมีอะไรพิเศษที่น่าชวนชิมบ้าง
เป็นกระเพาะปลาแท้ค่ะกระเพาะปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับ ชื่อร้านชื่ออะไรครับ
โปรดกระเพาะปลา
เป็นแฟรนไชส์หรือว่าทำเอง
ทำเองค่ะ
อ่าเต็มปากเต็มคำอร่อยร้านแรกก็น่ากินแล้วครับมาหลากหลายจริงๆครับ ดูครับ ซ้ายขวา อาหารฝั่งนู้นก็มีนะครับ แต่ว่าพอเดินไปมันจะเข้าสู่ย่านที่เรียกว่าเสื้อผ้าครับ แฟชั่นอย่างนี้ครับ เราก็เลยออกมาเดินซอยนี้อีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีไหมครับ คือจะเย็นมากครับ มันต้นไม้ต้นไม้เยอะมากร่มเย็นนะครับ โอ้ครับเนี่ยขายยังไงครับเนี่ยเป็นเป็นกล่องละ
กล่องละ
อืมครับพร้อมผักเลยไหมมีมีผักแก้เลี่ยนไหม น่ากินไหมครับน่ากินจริงครับเนี่ย อ่าครับก็เป็นอาหารที่กินง่ายครับไข่นะโอ้ นี่เรามาเห็นแล้วครับ เหมือนมีแบรนด์ของตัวเองครับคำโตโต เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง โอ้ อ่าหลายไส้มากครับ เป็นขนมจีบครับ โอ้ทำกันแบบว่ากินใหม่ๆร้อนๆสดๆเลยครับท่านผู้ชม เอาดูเลยครับสิบบาทต่อก้อนเนาะ นี่โอ้ก้อนใหญ่แล้วเนี่ยห้าบาทเป็นหมูแฮม หมูล้วนสาหร่ายครับ แล้วข้างบนล่ะครับเนี่ยไส้หนักหน่อยนะข้างบนนะ สิบบาทไข่เค็มแบบว่าเน้นๆเลย เดี๋ยวดูกรรมวิธีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ โอ้ทำแบบว่าพับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับ อ่านี่เลยครับ ไข่เค็มน่ากินมากท่านผู้ชม ไม่ได้เปลี่ยนล็อกใช่ไหมอยู่ล็อกเดิมประจำ
เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
แต่ว่าอยู่ที่นี่ตลอด อ๋อเหมือนบางร้านจะอยู่ล็อกเดิมบางร้านก็ย้ายที่นี่คือยังไง
เป็นร้านประจำค่ะ
อืมครับ ถ้ามาไม่เจอตรงนี้เดินวนหาเอานะก็อยู่ไม่อยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าล็อกเขาจัดการแบบว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ล็อกเดิม ก็อยู่ตลาดเดิมนะครับไปขายที่ไหนบ้างครับ
หาดวอนค่ะ หาด
อ่าผมเคยไปหาดวอนภา
วอนวอนนาปาร์คค่ะ ที่ใกล้ๆบัฟเฮาส์ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายตรงนั้นกี่วันครับ
พุธพฤหัสค่ะ
อ่าครับของดีจริงครับเนี่ยทำกับมือใหม่ๆตลอดครับเป็นวัตถุดิบที่แบบขึ้นจาก หม้อนึ่งเลย
ค่ะ
อ่าโอเคครับคำโตๆเลยครับห้าบาทสิบบาทเลือกไปเลยเจ้าของร้านมาเองนะครับดูรูป ไป มาเจอแล้วมีอันนี้คือชื่อร้าน นี่ มีอะไรอยากจะแบบเชิญชวนคนมากินบ้างครับเนี่ย
ครับของเราสดใหม่ครับ
มันหอมมากครับหอมอร่อย ปนผสมอะไรไหม
ไม่ครับไข่
หมึกล้วนๆเลย
ล้วนเลยครับ
อ่ะนี่ครับหลากหลายอาหารการกินครับตลาด ถ้าหลุดจากตลาดนี้ไปแล้วไปขายที่ไหนต่อครับ
ท่าเรือพลครับ แล้วก็หาดวอน
เดินหาเอาครับของดียังไงคนก็ตามนะครับตามไปครับไปกินที่ร้านนี้ครับ ไข่หมึกน้องชายเจ๊ขวัญเรามาช้าไปมั้งเนี่ยสายๆแล้วเนาะ เออ ปอหมึกย่างชื่อร้าน อืมครับหอยแมงภู่หอยนางรมปลาหมึกคู่กันครับ
น้ำจิ้มสามรส
โอ้ สามรสคือคละกันเปรี้ยวหวานเค็ม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เปรี้ยวปากครับมันจะเหมาะกับอย่างนี้นะ
ใช่
นี่ต้มแบบว่า
พร้อมทานค่ะพร้อมทานอันนั้นร้อนๆเลย
ถุงสี่สิบครับกับน้ำจิ้มไม่ควรพลาดหอยแมงภู่แล้ววันจันทร์อังคารพุธเหรอครับ
วันอังคารพุธขายอยู่ตลาดสมาร์ทแลนด์
อ่ะไปดูร้านอื่นต่อครับท่านผู้ชมเดินมาชักกระหายน้ำมาเจอร้านนี้ อะไรแจ็คสันกาแฟโบราณ ขายเครื่องดื่ม soft drink กาแฟโบราณโอเลี้ยงยกล้อ ชาดำเย็นนี่ อ่าครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคมาเจอกันตลาดวัดหนองค้อตลาดใหญ่มากร้านอาหารดูแทบจะไม่หมดเดี๋ยวไปดูต่อที่ร้านอื่นนะครับ อ่าเราเดินมาเรื่อยๆครับแล้วก็ตลอดทางเดินมานี่คือเย็นสบายครับดูต้นไม้เลยครับอ่า เอกลักษณ์ของตลาดวัดหนองค้อก็ด้วยความร่มเย็นเดินตลาดช้อปปิ้งสบายนะครับ สะดวกตรงไหนแวะตรงนั้นครับงั้นเราเข้าไปโซน ซอยนี้กัน นี่นี่เจอแล้วเจอ เจออะไรที่เราจะดูแล้วครับ เป็นพวงนะครับวิเชียรไส้กรอกโอ้ พอเราปิ้งมาแล้วก็ สีเหลืองอร่ามน่ากินมากครับ อ่าครับน่าทานมาก ขายทุกวันเนาะทุกวันอาทิตย์เนาะ
อันนี้มันเป็นเตาถ่านเลย
เออครับทำเตาถ่านข้างล่างคือแทนจะเป็นกระทะก็เป็นแผ่นฟอยล์แทน เออสุกดีไหมสุกดีไหม โอ้นี่นี่เหลืองด้วยครับเหลืองสวยด้วยสุกสุกทั่วนะครับ มาตลาดวัดหนองค้ออย่าลืมเดินมาแวะตรงซุ้มประตูสองครับเดินเข้ามาก็จะกินมาก่อนครับหอมยวนใจเดินเข้ามาเลยนะครับ อ่าต่อไปครับเดินต่อไป บางจุดที่ไม่มีต้นไม้ก็จะมีหนุนทำเต็นท์ขึ้นไปครับมีผ้าร่ม ให้มันร่มนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับทั้งผลไม้รากไม้ ของสด ครับหมูเห็ดเป็ดไก่เพียบ เหมือนตลาดสดกลางแจ้งครับ มา ชีสเน้นๆรสชาติสไตล์ไทยๆนะครับ ดูจากลูกค้าสิครับแผ่นละหกสิบเก้าบาท
ทุกวันอาทิตย์เช้าค่ะ
แผงมีการขยับไหมหรือว่าล็อกประจำ
ไม่ค่ะ ล็อกประจำ
เออสงสัยว่าทำไมบางคนเขาขยับล็อกหรือบางคนมีล็อกประจำอยู่
อ่า ก็คือว่า
ครับ
ถ้ามาขายนานแล้วก็จะเป็นล็อกประจำหมดแล้ว
ขายดีเพราะว่าวันนี้เป็นเป็นช่วงสิ้นเดือนคนเดินเยอะมาก
ก็เอามาถ้าหมดก็หมดเลย
ใครอยากมากินก็แวบเข้ามาตรงใกล้ๆกำแพงวัดเนาะ
ค่ะได้ซอยแรก
ก่อนจะไปถึงซุ้มประตูสอง
ค่ะ
ซอยแรกตลาดไม่ได้มีแค่นี้ครับสำหรับโซนอาหารฝั่งที่เราเห็นด้านหน้าก็มีตอนนี้เริ่มจะเก็บร้านกันแล้วครับเพราะมันมันเริ่มสายแล้วนะครับ เป็นขนมปากหม้อ เข้ามาตรงซุ้มประตูแรกเออร้านนี้ เก็บก่อนใครครับของหมดก่อนแล้ว วันนี้มันลูกค้าเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วงสิ้นเดือนเนาะ ครั้งนี้ก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาครั้งที่สองแล้วนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้มาอีกนะครับสำหรับครั้งต่อไปอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตอนนี้ก็คงจะ ปิดคลิปตัวนี้ก่อนนะครับไปแล้วครับ